เลี้ยงมาเก้าโมงครึ่งเว้ย
สวัสดีครับบ่าวไผ่เมืองหนองบัว มื้อนี้พามาเอาผึ้ง นี่ครับ ห้างบ่ใหญ่ดอกนี่ นี่ห้างนี่ครับ
โอ้ยไผ่เอ้ยทลายนี่เบลอเลยอ่ะ
ไปเลาะไปเลาะสวนมา เดี๋ยวจัดให้ครับ เบิ่งว่าสิมีหัวน้ำบ่
เดี๋ยวได้เลย
ใครวะพี่เดือนเหรอ
พี่เดือน
สองสองใครมาอยู่สวนนะ
ถ้าไปถึงฟังได้อ่ะมันได้
เลี้ยวไหมไม่เลี้ยว
ถ้าไปแตะกอ แต่อันนี้มันมันขวางไว้อยู่ เป็นหลัง โอ้ยโอ้ย
โอ้มีถาดอย่างดี อ๋อมันเกาะข้างบนเลยเหรอ อืม มันมันน้อยไปแล้วมั้ง
ควรน้อยไป
อันนี้ลองไปทำดู
คือมันมีคนเดียว
เรานี่เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างเหมือนกันนะ <laughs> เล่นของเล่นของ พี่จุดตั้งไว้ให้ได้ไหมพี่กลัวจังเลย ไอ้อย่าเหยียบมันนะ ถือไว้ตรงนี้ อ๋อปักไม่เข้า อืม เอาตัวรอดเป็นยอดดี ไม่
ตอนมีอะไรเจอกูคือกัน
น้ำหวานทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
ถุงมือเหรอมันก็ไม่มี
ขึ้นไม่ได้
อะไร
เอายางเอาเอาถุงยางสวมไหม
เออ
เอาถุงนี้สวมดีกว่า
โอ้เจนหนูจะโตมาอยู่ที่คาราแก
เอามาเดี๋ยวนะ เออมาละมัดเลยมัดมัด ดูดิหกหมดแล้ว
พี่รีบอยู่
โอเค
เอา ผู้ช่วยผู้ช่วยอยู่ห่างๆล่วงแล้วล่วงแล้ว เอาสองมือไหมล่ะ
เป็นบาทออกแล้ว มันไม่รู้ใจเลยรู้รู้มันตาผมนะ เอาออก ความ หนาวถึงเลยหนาว หนาวออกก็ได้เดี๋ยวนั้น ไม้สดไปลูกมัน หลังที่นอกเราก็คือ ร่างกายเรา
ไปควันไป
ไป
โอ้ล้างแล้ว
ผมอยู่ในน้ำอะครับ
ไม่มีใครช่วยพี่ไหวเลย
ลงอยู่ไหม
ตัวใหญ่ไหมหอย
ใหญ่พี่
โอ้ยเออเออนั่นแหละ อะไรหอยหนีบ
ลง
ฮะ อยู่ <laughs> อยู่ในน้ำจุ่มกัดได้ด้วยนะ นี่มาแล้ว เออ อ้วนอ้วน
รอบก่อนมา
คลอดลูกอยู่ตรง
นี่ครับ หัวน้ำโอ้มันอยู่ในโกนจกเอาบ่ไหวมันเลิกกันเลยเละๆจักหน่อยเด้อครับผม
อืม
นี่เพิงเด้อครับ เพิงโกนเพิงโกนเพิ่นว่า ครับ ประสบผลสำเร็จครับได้ประมาณ เกือบขวดแหละ คิดว่าดิ หรือขวดหนึ่งบ่นี่หลายเติบ นี่ครับอันนี้มันมุนน้ำน้ำมันมุน จกเอาครับ